ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ตลาดดอยวาวอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับจะเห็นร้านค้าเยอะมากนี่
ร้านเยอะมากนะคะ
ต้องบอกเลยว่าภารกิจของเราวันนี้คือการมาตามล่าหาคาเฟ่สุดลับสุดชิลมาดูครับว่าจะสุดลับสุดชิลแค่ไหนนะครับผมตามมา
ตามมาเลยค่ะตามมาเลย ค่ะจากตรงถนนนะคะ ตรงตลาดนะคะ เดินเข้ามาประมาณ ห้าสิบ เมตร เราก็จะเห็นป้ายนะคะ นี่ใช้ชีวิตคาเฟ่นะคะ ที่บอกว่าเปิดกี่โมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะเป็นทางเข้าค่ะ เขามีรูปนะคะ ติดไว้รู้เลย หลังจากจุดแรกที่เราเห็นนะคะ นี่ทางเข้านะคะ เราจะไปดูข้างในกันต่อนะคะ อ่าต้องบอกเลยว่าทางลึกลับมากๆนะคะ แล้วก็ feel เหมือนกับเรากำลังเดินไปที่น้ำตกเลยค่ะ ต้องบอกเลยว่าทางนะคะ ก็แบบธรรมชาติมากๆ เหมือนกับ feel เรากำลังแบบเดินจะไปดูน้ำตกอะไรประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็เราจะเห็นป้ายด้วยนะคะ นี่ป้ายของร้านจะบอกทางไว้เลยนะคะ อ่าพอมาถึงนะคะ ก็อย่างที่บอกก็จะเห็นนะคะ มีตุ๊กตานะคะเบตตี้บุ๊กนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปทางในร้านนะคะ สวยมากๆ มาเลยมาเลยธรรมชาติมากๆนะคะ
โอ้
นี
สุดย่อดสุดยอด
ในน้ำด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
มาแล้วนะคะ นี่ทุกคนดูนะคะ มีแบบดอกไม้นะคะ
นี่
มีกุหลาบสวยมากๆเลย นี่ตามมาตามมา
ตอนนี้เราอยู่ที่จุดแกลเลอรี่นะครับซึ่งเป็นรูปภาพในแต่ละ season ของที่นี่เลยนะครับผมจะเห็นว่า หน้าฝนหน้าหนาวที่นี่เป็นยังไงต้องมาดูที่ตรงนี้นะครับอืมสวยงามมาก รูปสวยมากๆครับ
เลยค่ะ
ตามมาครับตามครับ
ตามมานะคะ
แกลเลอรี่ยังไม่จบนะครับนี่
นี่แกลเลอรี่ก็จะเป็นภาพใหญ่ขึ้น อันนี้จะเป็นแบบติดผนังนะคะสำหรับใครที่แบบว่าอยากมาดูรูปดูธรรมชาติแล้วก็จะมีห้องน้ำด้วยนะคะ
โอ้โห
ค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูข้างบนร้านกันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง feel บรรยากาศเป็นยังไงตามมาเลยค่ะ จะสังเกตนะคะ ถ้าขึ้นมาที่ข้างบนของร้านนะคะ ก็จะเห็นว่าแต่ละโต๊ะเนี่ยจะมีกล้องฟิล์มนะคะ ซึ่งเป็นแบบเป็น prop ในการถ่ายรูปนะคะ เหมือนไฮเก้นะคะ หรือว่าจะทำเป็นเหมือนแบบ acting เป็นเหมือนแบบอย่างเงี้ยถ่ายรูปก็ได้นะคะ เก๋ๆเนาะ มีทุกโต๊ะเลยนะคะ นี่เป็นแบบนี้ใช่
นี่ชิลมากเลยนะครับ มีห่านด้วยอืม
ครับผมโยโย่เอยผมนั้นชื่อชีวา
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณตั้มนะคะ ซึ่งเป็นเจ้าของร้านใช้ชีวิตคาเฟ่นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับตั้มครับผม
ค่ะ อยากจะให้คุณตั้มนะคะ ช่วยแนะนำสถานที่นะคะ ก็คือว่าบริเวณตรงร้านเนี่ยมีอะไรบ้าง หรือว่ามีสถานที่อะไรที่แบบว่าเป็นจุดสำคัญ หรือว่าจุดที่แบบว่าสนใจบ้างคะตรงร้านนี้ค่ะ
อ๋อ ตรงนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านดอยเวานะครับก็จะเป็นตรงตลาดดอยเวากับตลาดสายลมจอยนะครับมาช้อปปิ้งกันได้นะครับตรงนี้ก็จะ ด้านหลังนี้จะเป็นป่าของวัดดอยเวาครับอีกหน่อยเขาจะทำสกายวอล์กดอยเวาตรงนี้ครับ
อ
บนนี้ครับแล้วก็บนนี้เป็นพระธาตุดอยเวาครับวัดดอยเวาครับผม
ืม
อ๋อ
แล้วก็ ตรงนี้จะเป็น อ่าประเทศ เมียนมานะครับ
อืม
เพื่อนบ้านเราเอง ก็จะเป็นหมู่บ้านปงถุนนะครับ ครับแล้วตรงกลางนะครับที่ฮานอย
ค่ะ
ตรงกลางจะเป็น ดอยสะทุ่งครับผมจะมีเจดีย์อยู่ตรงนั้นนะถ้ากลางวันครับจะเห็นเจดีย์สามองค์ครับตรงกลางจะมีสององค์ข้างบนหนึ่งองค์ครับแล้วก็ด้านหน้านั้นเขาจะมี อีกประมาณองค์สององค์ครับอันนี้จะเป็นดอยถ้ำผาปูนครับจะมีเจดีย์ด้านบนเหมือนกันครับตรงนู้นจะมีเจดีย์อันนึงแต่ว่านี้หมอกหมอกมันบางๆไม่ค่อยตรงนี้ก็จะเป็นตรงไผ่นั้นจะเป็นประเทศเมียนมาแล้วครับก็จะมี
นู่นนะคะ
แม่น้ำสาย ไหลกั้นผ่านระหว่าง สองแผ่นดินไว้ครับด้านหลังจะเป็นหัวฝ่ายถ้ำผาจง
จริงๆนะคะ ต้องบอกเลยว่าตรงร้านเนี่ยเป็นจุดที่แบบว่าเห็นทั้งแบบว่าฝั่งพม่าและตรงจุดเนี่ยก็คือตลาดสายลมจอยใครมาช้อปปิ้งก็ได้
ใช่ฮะ ใช่มาช้อปปิ้งได้
หรือว่าตลาดดอยเวาก็ได้ คือเหมือนกับอยู่ตรงกลางเลยนั่นเองนะคะดังนั้นเนี่ยใครที่มาที่ร้านเนี่ยถือว่าแบบครบจบเห็นหมดเลยนั่นเองนะคะ
ครับ
แล้วก็ช้อปปิ้งได้ด้วย ค่ะ อยากจะถามว่าทำไมถึงใช้ชื่อร้านว่าใช้ชีวิตคาเฟ่
อ๋อพอดีเอ่อเป็นคนที่ชอบหลับครับแบบไม่ค่อยออกมาใช้ชีวิตเท่าไหร่ครับก็เลย
อ๋อ
อยากเปิดร้านเพื่อที่จะ กระตุ้นตัวเองให้ออกมาใช้ชีวิตบ้างครับก็อยากให้ตัวเองนี่แหละครับ
อืม
ใช้ชีวิตให้มีชีวิตครับผม
ค่ะ อยากจะถามคุณตั้มว่าข้างในเนี่ยเราเข้าไปได้ไหมคะ
ครับ
หรือว่ามันมีโต๊ะนั่งหรืออะไรหรือเปล่าคะ
อ๋อข้างในไม่ใช่คาเฟ่ครับข้างในข้างในเป็นบ้านครับผมอาศัยอยู่กับภรรยาแล้วก็เลี้ยงลูกเบบีอยู่ข้างในครับผม
อ๋อ อ๋ออันนี้คือเป็นพูดง่ายๆทุกคนเข้าไม่ได้นะคะ เพราะว่าเป็นที่ที่พักของเจ้าของร้านนั่นเองนะคะ
ใช่เป็นบ้านคือใช้ใช้บ้านเป็นร้านกาแฟครับคือทำบ้านแล้วก็ไม่มีไม่ไม่ชอบกินกาแฟอยู่แล้วครับก็เลย
อืม อา
เอาลานหน้าบ้าน
ใช้เขาเรียกว่าใช้พื้นที่บ้านให้เกิดประโยชน์ด้วย <chuckles>
หน้าบ้านให้ให้ให้เป็นขายกาแฟไปครับส่วนเราก็อาศัยอยู่ในบ้านใช้ชีวิตอยู่ข้างในบ้าน
อยู่ข้างใน ค่ะเนื่องจากว่าตรงนี้เนี่ยมันใกล้กับตลาดดอยเวาแล้วก็ใกล้ๆกับเขาเรียกว่าตลาดสายลมจอยอยากรู้ว่าที่จอดรถจอดยังไง
ฮะ สลัมจอยใช่
แล้วก็ทำยังไงถึงแบบจอดตรงไหนได้บ้างคะคุณตั้ม
ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์สามารถขึ้นมา ตรงซอยเล็กๆหน้าหน้าปากทางขึ้นมาเลยครับ
อ๋อตรงทางเมื่อกี้ใช่ไหมคะ
ขึ้นมาทางซอยเล็กๆแล้วขึ้นมาจอดข้างบนได้เลยครับ
อ๋อก็คือขับขึ้นมาได้อืม
มีที่จอดรถของใช้ชีวิตอยู่ครับ มอเตอร์ไซค์ใช่ ส่วนถ้าเป็นรถยนต์ก็สามารถจอดข้างล่างที่สายลมจอยครับ จะเป็นแบบที่จอดรถตรงตรงที่ลานจอดรถ
อา ตรงฝั่งตรงกันข้าม
หรือว่าเป็นที่จอดรถตรงต้นไม้ใหญ่นะฮะก็ลองจอดจอดแล้วก็เดินขึ้นมาได้ครับ
อา
ก็จะได้แบบออกกำลังกายมาด้วย
อยากถามคุณตั้มนะคะว่าเมนูที่เป็นแบบ signature ของทางร้านเมนูแรกชื่อเมนูอะไรคะ
อ๋อ อันนี้จะเป็นตัว ชีส double cheese เนื้อเบอร์เกอร์นะครับผม ก็จะเป็นขนมปัง
อืม
homemade เรา อบเองผสมเองปั้นเองกันหมดนะครับ แล้วก็เป็นเนื้อที่เราหมักเองทำเองหมดเลยครับ เป็น homemade เบอร์เกอร์หมดเลยครับ นี่ถ้าเลี้ยงวัวฆ่าเองได้นี่เลี้ยง
อืม
โอ้โห
แล้วครับ
<chuckles>
ครบสูตรครบสูตร
โอเคแล้วตรงนี้ก็คือจะมีไข่มีอะไรอย่างงี้ด้วยเหรอคะ
ใช่ครับ อันนี้จะเป็น double ครับใส่ไข่ด้วยครับ อย่างนี้ก็จะเป็น
อืม
ใส่เบคอนด้วย
อ
ครับผืม
ม
อันนี้จะเป็น double cheese หมูนะครับผมเป็นอ่า black bun ครับผมเป็น bun จาก charcoal ครับเป็นขนมปัง charcoal ครับผมกินแล้วแบบจะช่วยให้เราแบบ
อืม
ย่อยง่ายแล้วแบบท้องไม่อืดอะไรเงี้ยครับผม
อืมตัว charcoal นี่เหรอคะ
ใช่ครับผม
อ๋อแล้วทาง
ทำมาจากถ่าน ไม้ไผ่บัตตันครับ สามารถมาบริโภคได้ครับผม
โอ
อืมแล้วตรงนี้ก็คือจะมีพวกชีสมีอะไรด้วย
้
ใช่ครับ ก็จะเป็น double cheese double หมู
ไส้ใหญ่มากนะคะ
มีไข่ดาว มีเบคอนอะไรครับมาลองได้
อืม
สังเกตโลโก้ให้ดีนะครับ
ครับผม
อา
นี่
อ่า
เจ้าของร้านเลยนะคะ
หน้าเจ้าของร้านครับ
ฮัมเบลเลอร์นะครับฮัมเบลเลอร์ฮัมฮัมฮัมเบลเลอร์
<chuckles>
โอเค
ทำเลย
อันนี้ก็จะเป็น double cheese ไก่นะครับผม
อืม
ก็จะเป็นตัว bun ธรรมดาเนี่ยครับผม แล้วก็เป็นตัวไก่สองชั้น แล้วก็ชีสสองชั้นครับผม แล้วก็มีไข่มีเบคอนครับผม
อืม
อันนี้ก็เป็นแฮมชีสครับผม ก็จะข้างในก็จะเป็นชีสนะครับ แล้วก็เป็นแฮมนะครับผม
ค่ะ
แล้วก็เอามาปิ้งกับเนยนะครับผม
อืม อืม
อร่อยครับเมนูนี้อร่อย
ก็ก็ก็คือทานแบบทานเล่นก็ได้ทานแบบอ่าใครที่แบบว่าอาทานอิ่มกับกาแฟ
ครับผม ทานอิ่มก็ได้ครับ อิ่มนะผมว่าผมสองผมแผ่นเดียวก็อิ่มแล้วเมนูนี้นะครับพี่ฮานอยก็คือนักเก็ตไก่ใช้ชีวิตนะครับผมครับใช้ชีวิตนะครับผม
อ๋อใช้ชีวิตต้องมีเสียงสูงด้วยนะคะอาเมนูนี้ก็คือทานได้ทั้งเด็กผู้ใหญ่เนาะทานง่ายๆนะคะ
ใช่ อร่อยครับผม
อาต่อไปเมนูนี้ค่ะ
เมนูนี้เป็นไก่ป๊อปนะครับสำหรับคนป๊อปป๊อปคนป๊อปป๊อปนะฮะ
อาสำหรับใครสายป๊อปนะคะเมนูนี้เลยจริงๆมีเยอะกว่านี้นะคะ
ใช่ฮะมาป๊อปป๊อปกัน
Hagen หยิบไปหนึ่งอัน <chuckles> Hagen กินไปแล้วนะคะอาต่อไปเป็นเมนูนี้ค่ะ
เยอะกว่านี้ฮาเก้นกินไปแล้ว โอเคใช่ฮะ อันนี้เป็นเฟรนช์ฟราย <laughs> ไม่ใช่ไม่มีชื่อนะ เป็นเฟรนช์ฟรายนะครับผม อร่อยครับเมนูนี้ฮิตครับ
อา
วัยรุ่น ผู้ใหญ่วัย
เด็กๆทานได้หมดเนาะ
สวกินได้หมดเด็กๆกินได้หมดฮะ
อันนี้ก็คือจะมีตัวซอสให้ด้วยนะคะ
ครับนี่เป็น tomato sauce ครับผม
<chuckles>
หรือว่าซอสมะเขือส้มนะฮะ
แล้วก็ อา <chuckles>
มะเขือเทศครับผม
อา แล้วก็ตัวนี้ค่ะ
ครับนี่เป็นมายองเนสครับ
อา มายองเนสเลือกชิมได้เลยนะคะเมนูนี้ชื่อเมนูอะไรนะคะสำหรับขนมหวาน
ครับผม ครับ อันนี้เป็นเมนูขนมปังปิ้งนะครับ เนยนมครับผมมีเป็นขนมปัง
อืม
homemade เหมือนกันครับ
อืม อ๋อ นี่คือขนมปังส่วนใหญ่จะทำเองเหรอคะ
ใช่ครับ นี่น้องสาวทำครับ
อ๋
ส่วนขนม bun เบอร์เกอร์เป็นของผมที่นี่ทำกันครับ
อ อ๋
โอ้
ใช่ฮะ
อ
อันนี้เป็นขนมปังปิ้งทาด้วย peanut butter นะครับ หรือว่าเนยถั่วนั่นเองนะครับผม
อืมเนยถั่ว ตัวนี้ค่ะ
อันนี้เป็นขนมปังปิ้งเนยนูเทลล่านะครับผม
อื
อร่อยครับ
ม
อร่อยมากนูเทลล่าผมชอบมาก เด็กๆชอบนะครับ
อา
ผู้ใหญ่ก็ชอบครับผม อันนี้เป็น
น่าทานมาก ๆ
บราวนี่ใช้ชีวิตนะครับผม
<chuckles>
ก็จะเป็นบราวนี่ homemade เหมือนกันนะครับ อบเองทำเองหมดเลยนะครับผม
อืม ต่อไปเป็นเมนูน้ำบ้างนะคะ อันนี้ชื่อเมนูอะไรคะคุณตั้ม
อันนี้เป็นลาเต้อาร์ตนะครับผม
อืม สวยมากนะคะ อันนี้สำหรับใครที่แบบว่ามาดื่มช่วงเช้าหรือบ่ายๆก็ได้นะคะ
ครับ อันนี้ก็เหมือนเป็นแบบอ้อมกอดของแม่ที่โอบกอดลูกไว้นะ เมนูนี้เป็นอเมริกาโน่นะครับผม
ค่ะ อืม
คั่วอ่อนครับคั่วเข้มก็มีครับ เป็นกาแฟจาก รัฐฉานประเทศเมียนมาครับผม
อืม
อันนี้ชาเย็นครับสำหรับคนเย็นชาครับผม
<chuckles>
เมนูนี้น้ำแดงโซดานะครับผมสำหรับคนซ่าๆนะครับ
อืม
อันนี้ชาเขียวชาเขียวตามือ
ชาเขียว
โอ้โห สุดๆครับ
อา อันนี้ชาเขียว
<laughs> มีมัทฉะด้วยนะ มีแบบมัทฉะด้วย
อ๋อ อา มีมัตจะด้วย
<laughs> มีให้เลือกสองแบบ เพราะบางคนแบบเด็กไม่ชอบกินมัทฉะเพราะมันขมอะไรเงี้ย
อืม อา
ก็สามารถแบบ ดื่มเป็นชาเขียวแบบธรรมดา
ได
ชาเขียวนมชาเขียวได้ฮะ
้
เกณฑ์ครับ
นี่ก็คือเมนูนมชมพูนะครับผมอร่อยมากครับ
นมชมพูไหม
เด็กๆชอบครับ หอมหวานอร่อยอุ้ยโลโก้พี่สวยจัง
อืม
ใช้ชีวิตให้มีชีวิตนะครับ เห็นแล้ว
อร่อยไหมคะ สดชื่นไหมลูก
บึ้มเลย
อืม ใหญ่มาก
บรรยากาศสุดยอดมากครับ ดูสวยมากแสงสุดท้าย
ใช่ แล้วก็อากาศดีนะพ่อเนาะ
ใช่ครับ
เย็นสบายนะคะ
ลมเย็นนะครับลมเย็นมาก